สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ และในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบรางของประเทศไทยค่ะ เมื่อการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ดำเนินการเปิดให้บริการเดินรถในโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรี ปากน้ำโพ ช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางได้อีกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที โดยที่ขบวนรถไฟไม่ต้องจอดรอหลีก สามารถวิ่งสวนกันไปมาได้เลยโครงการรถไฟทางคู่นี้แบ่งออกเป็น สาม สัญญาหลัก ประกอบด้วยสัญญาที่หนึ่งนะคะ งานโยธา ช่วงบ้านกลับ โคกกระเทียม ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร สัญญาที่สอง งานโยธา ช่วงท่าแค ปากน้ำโพ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร สัญญาที่สาม งานระบบอาณัติสัญญาณ และโทรคมนาคมสำหรับการเปิดให้บริการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดเดินรถในสัญญาที่สอง ช่วงท่าแคปากน้ำโพค่ะ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางรถไฟระดับพื้นดินทั้งหมด โดยจะใช้ระบบควบคุมการเดินรถแบบ e-token รวมกับระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ในสัญญานี้นะคะ ก็จะมีการดำเนินงานก่อสร้างอย่างครอบคลุม ได้แก่ก่อสร้างสถานีใหม่จำนวน หก สถานี ก่อสร้างทดแทนสถานีเดิมจำนวน สิบเอ็ด สถานี รวมถึงอาคารควบคุมการเดินรถ ที่สถานีนครสวรรค์ มูลค่าโครงการนะคะประมาณ แปดพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ โดยมีบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน เป็นผู้รับจ้างหลักสำหรับสัญญาที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมนั้นเนี่ย เป็นโครงสร้างทางรถไฟแบบยกระดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยค่ะ ด้วยความยาว สิบเก้า กิโลเมตร และยังเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟลพบุรี สอง ซึ่งเป็นสถานีใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินรถในอนาคตอย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามในส่วนของสัญญานี้เนี่ยจะยังไม่เปิดให้บริการในขณะนี้นะคะ เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการดำเนินงาน และเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้าย ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอดใจรอกันอีกสักระยะหนึ่งค่ะ และมั่นใจได้ว่าการรถไฟพร้อมทุกภาคส่วนจะเร่งรัดให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ เมื่อถึงเวลาอันสมควรจะมีการแจ้งกำหนดเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง จึงขอฝากให้ทุกท่านติดตามข่าวสารความคืบหน้าได้จากช่องทางของการรถไฟแห่งประเทศไทย
Okay.
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความก้าวหน้าระบบรางไทยในวันนี้ค่ะ และด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือสถานีรถไฟปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ที่จะเปิดให้บริการกันในวันนี้นะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นจุดสิ้นสุดปลายรางของทางรถไฟทางคู่ค่ะ ที่ขยายต่อจากท่าแคมายังปากน้ำโพค่ะ เมื่อเปิดการเดินรถไฟทางคู่ลพบุรีปากน้ำโพนี้ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเดินทางในเส้นทางสายเหนือที่จะช่วยยกระดับการเดินทางของพี่น้องประชาชน สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการเดินรถในช่วงสถานีรถไฟลพบุรีหนึ่งมายังสถานีรถไฟท่าแค จะยังคงเป็นทางรถไฟเดี่ยวอยู่นะคะ
Okay.
ซึ่งช่วงนี้ถือเป็นจุดคอขวดของเส้นทาง ที่อาจมีข้อจำกัดด้านความเร็ว และจำนวนขบวนรถไฟที่สามารถวิ่งผ่านได้ เหตุผลที่ยังไม่สามารถขยายเป็นทางคู่ได้เนี่ยก็เนื่องจากเส้นทางจากสถานีรถไฟลพบุรีเดิม ไปยังสถานีรถไฟท่าแคนั้นเนี่ยมีโบราณสถานที่สำคัญตั้งอยู่ในแนวก่อสร้าง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องให้ความเคารพและอนุรักษ์ตามหลักการด้านมรดกวัฒนธรรม ดังนั้นนะคะ การรถไฟจึงยังคงใช้เส้นทางเดี่ยวในช่วงนี้ต่อไป พร้อมทั้งบริหารจัดการเดินรถอย่างเหมาะสม เพื่อให้การให้บริการยังคงมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ เพื่อแก้ปัญหาอุปสรรคในการก่อสร้างทางคู่ ช่วงลพบุรีท่าแคที่มีโบราณสถานสำคัญขวางแนวเส้นทางเดิม จึงได้มีการวางแผนสร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นทางค่ะ ซึ่งก็คือทางรถไฟลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในประเทศไทย หรือที่เรียกว่าทางรถไฟทางคู่สายเลี่ยงเมืองลพบุรีค่ะ เส้นทางใหม่นี้เนี่ยเริ่มต้นแยกออกจากสถานีรถไฟบ้านกรับ โดยเป็นทางรถไฟยกระดับผ่านผ่านถนนหลวงหมายเลข สามหกหก และทุ่งนาโดยรอบเมืองลพบุรี ก่อนจะลดระดับลงสู่พื้นดินและมาบรรจบกับทางเดิมที่สถานีรถไฟโคกกระเทียมค่ะ บนเส้นทางใหม่นี้ยังมีจุดที่สำคัญอย่างสถานีรถไฟลพบุรีสองซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินรถในอนาคต ทั้งในด้านจำนวนขบวนรถที่เพิ่มขึ้นและการเชื่อมโยงระบบขนส่งของเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ด้านหน้าที่เห็นนี้คือสถานีรถไฟนครสวรรค์หลังใหม่ค่ะ ขณะนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ หากท่านที่ต้องการใช้บริการรถไฟในวันนี้ กรุณาไปซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วชั่วคราวที่เปิดให้บริการอยู่ด้านนอกก่อนค่ะ สถานีรถไฟนครสวรรค์แห่งใหม่นี้ สร้างขึ้นเพื่อรองรับการเดินรถในอนาคต ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเก้าอี้พักคอยและลิฟต์ให้บริการ เพื่อความสะดวก ปลอดภัย และรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่มค่ะ ด้านหน้าตอนนี้นะคะก็จะเป็นขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหนึ่งสอง เด่นชัย กรุงเทพอภิวัฒน์ทำขบวนโดยหัวรถจักรอันตอมหมายเลข สี่หนึ่งสามหนึ่ง ค่ะ วันนี้เนี่ยอากาศก็ดีเลยนะคะ มีทั้งช่วงแจ่มใสและช่วงมืดครึ้ม เพราะฝนเนี่ยตกตกหยุดหยุดค่ะ สลับกันไป แต่ดีตรงที่ไม่ร้อนนะคะ เย็นสบายเหมาะกับการเดินทางมากค่ะ ผู้โดยสารที่เดินทางในวันนี้เนี่ยก็จะได้นั่งรถไฟสัมผัสกับบรรยากาศที่สดชื่น ไม่ร้อนอบอ้าว ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ และในวันนี้การเปิดเดินรถไฟขาขึ้นและขาล่องในช่วงลพบุรีปากน้ำโพก็เริ่มทยอยเปิดให้บริการแล้วนะคะ โดยจะเปิดทีละช่วงทีละสถานีไล่ตั้งแต่สถานีท่าแคไปจนถึงปลายทางที่สถานีปากน้ำโพ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเปิดการเดินรถได้ครบทั้งหมดเนี่ยภายในคืนนี้เพื่อรองรับขบวนรถด่วนพิเศษที่ เก้า กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่นะคะ